อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะจ๊ะ พวกลูกหลานแดงทุกคน โต๊ะอยากจะขึ้นมานานแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนนามแล้วก่อนนี้ขึ้นเวทีตั้งครั้งแรกขึ้นเวทีที่ ผ่านฟ้าราชประสงค์อายุยัง75นี่82แล้วนะ ตู้มาจนอายุมากแล้ว แล้วก็ มันอาจจะ หูตาก็หูก็ตึงตามันก็ชักจะฝ้าฟางแต่อย่าถืออะไรนะถ้ามันรุนแรงไปมั่งก็คิดว่าให้อภัยคนแก่ก็แล้วกันนะ โต๊ะมาวันนี้ ดีใจมาก ที่พวกเราได้ตื่นตัวกัน ออกมาช่วยกัน ถ้าเราอยู่หลังตู้เย็นหรือฟังข่าวแต่ทางบ้านมันไม่เหมือนกับเราเข้ามาร่วมกัน เกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนพวกนั้นจะได้เห็นความสามัคคีของเสื้อแดงแต่พูดว่าเสื้อแดงเดี๋ยวว่ายายทำไมแต่งสีนี้เพราะยายมารถเมล์ขืนแต่งสีแดงมันก็เอายายไปกอดไปปั้มไม่ได้หรอก ต้องแต่งสีนี้ป้องกัน เพราะยายไม่ชอบโต๊ะไม่ชอบเสียงนกหวีด พอมันเห็นพวกเสื้อแดงมันจะเป่านกหวีดใส่ นะเพราะงั้นอย่าถือว่า แดงนี่เราต้องแดงเข้าไปในสายเลือดและหัวใจของเรา ไม่ใช่แดงด้วยเสื้อผ้า แต่มาเสื้อผ้าด้วยมันเป็นสัญลักษณ์ว่าเสื้อแดงคือเป็นคนที่ประเสริฐมีคุณธรรมมีศีลธรรมแต่ไอ้พวกสารพัดสี ไอ้เสื้อเหลือง เสื้ออะไรทั้งหมดที่พวกมันเป่านกหวีดน่ะ มันไม่จริงใจต่อประชาชนและคนไทยในประเทศ มันไม่ได้รัก นายก ของเราที่เราเลือกตั้งเอาเข้ามา แล้วมันบอกมันเทิดทูนพระมหากษัตริย์ มันไม่เหมือนเสื้อแดง อย่างพวกเราเทิดทูน มหากษัตริย์เราไม่ต้องกล่าว มันอยู่ในใจเรา ไอ้พวกที่กล่าวฟุ่มเฟือยไอ้พวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์ มันคนตอแหล มันคนโกหก มันปิ้นป้อน วันหนึ่งมันพูดไม่รู้กี่อย่างไหลตลบ จนพวกเราเอาไม่ถูกว่ามันจะเอาแบบไหน ใช่ไหมแต่ยายขอพูดก่อนขอให้อิสลามที่ทุกจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพหรืออยู่จังหวัดไหนเพราะอิสลามมีอยู่ทุกทั่วประเทศไทยทั่วโลก เพราะอย่างนั้น มุสลิมต้องตื่นตัว เราอยู่ประเทศไหน เราต้องรักประเทศนั้น ในเมื่อเราเป็นคนไทย เกิดในประเทศไทย ถ้าประเทศมันวิบัติแบบนี้เราต้องออกกันมาช่วยกัน เราจะไปอยู่หลังตู้เย็นทำเป็นว่าไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใช่ธุระของฉันฉันไม่กินแล้วฉันไม่เกี่ยวอันนี้ผิดต่อหลักศาสนาของอิสลาม เพราะอย่างนั้นอย่าว่าโต๊ะอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ โต๊ะต้องขอพูดให้มุสลิมเราตื่นตัวกันมั่ง เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า คนเราทำดี เพื่อจะไปสู่สวรรค์ในโลกหน้า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์เราอยู่ศาสนาไหนเราต้องทำแต่ความดีแล้วเราต้องปกป้อง ศาสนา ชาติ พระมหากษัตริย์ แต่เราบอกว่า ไอ้พวกนั้น มันบอกว่า มันเอาชาติ มึงเอาชาติไหน กูอยากรู้ มึงเอาชาติหมามาใช้หรือเปล่า คนที่เขามีชาติ เขาก็ต้องมีศาสนา ถ้ามึงเอาแต่ชาติมึงไม่มีศาสนาเพราะงั้นมึงเข็นฆ่าประชาชนได้ไงล่ะอีก99ศพ คนอย่างโต๊ะนี่ จำ ขอไอ้พวกไอ้อัปรีจังไรฟังเอาไว้มั่ง ที่มึงไปสลายวันนั้น มึงสลายคนที่เขามีความรักชาติรักคนไทยด้วยกันทั้งนั้นเขารู้ว่ามึงรักที่ผิดเขาก็ไม่ร่วมกับมึง แล้วมึงเข็นฆ่าประชาชนโดยที่เขาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเขาต้องการประชาธิปไตย มึงให้ไม่ได้หรือไงว่าไอ้พวกสันดานส้นตีนน่ะ ประชาธิปไตยไม่เห็นมันยากเย็นอะไรเลย ผู้พวกมึงนะพวกอำมาตย์มึงไม่กดขี่ประชาชนมึงทำประโยชน์ให้ประชาชนและให้ความยุติธรรมไอ้ศาล เดี๋ยวก่อนขอโทษที ศาลนั่นแหละศาลนั่นแหละ ถ้ามึงซื่อตรงต่อประชาชนศาลให้ความเที่ยงธรรม ไอ้กระช่างที่มันอยู่หน้าศาลน่ะอย่าให้มันตะแคง ให้มันตรง ประเทศชาติจะไม่พินาศ ทุกคนก็อย่าอยู่กันอย่างเป็นสุข ประชาชนทุกคนที่ออกมาเขาต้องการทำมาหากินเขาไม่ได้มาหาเรื่องแล้วมึงเป่านกหวีดตั้งนานแล้ว ของมึงเมื่อไหร่จะถึงล้านเล่า นี่กูเนี่ยไม่ได้เป่าแล้วไอ้นกหวีดส้นตีนส้นมืออย่างพวกมึงอ่ะ หูก็หนวก นี่ไว้เขาใช้หลอก บูดรถไฟให้มึงรู้ว่า อีกหน่อยประเทศไทยท่านนายกยิ่งลักษณ์ จะเอารถไฟฟ้าแรงสูงมามึงรู้ไหมความเจริญอยู่ที่นั่น โง่และยังอวดฉลาดเลยจังไร และทุกวันเนี่ย มึงทำดีมากเกินไป มึงไปยึดสถานของราชการ นั่นนะมึงทำดีเหรอทำถูกเหรอ ไอสถานที่ราชการ เขาทำอะไร มึงก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมามึงย่อมรู้ดีแล้วมึงไปทำลายนั่นเงินของใคร เงินภาษีของประชาชนคนจนๆก็มี อย่างพวกมึงจะออกกันก็กี่บาทวะก็อยากรู้ มึงเข้าไปทำลาย จะเอาชนะ ตัดไฟตัดน้ำ ไม่ให้สถานที่เขาทำงานกัน นั่นนะมึงเกิดมา มึงมีหัวคิดไหม มึงตัดน้ำตัดไฟน่ะมึงไปตัดไอ้บ้านสี่เสานั่นสิ ประชาชนเขาต้องทำมาหากิน ชาวไร่ชาวนาเขาก็ปลูกข้าวให้พวกมึงแดกแล้วมึงแดกข้าวแล้วมึงไม่มีนึกถึงบุญคุณชาวนาเขาบ้างหรือไง ชาวนาเขาทำจนหลังขดหลังแข็ง มึงเป็นนายกมึงเคยทำไหมให้ประชาชนมีอะไรใช้มั่งมีถนนหนทางไหมตอนนี้มึงอย่าคิดนะพวกตายไม่ใช่พวกของมึงเลยเว้ยนี่พวกของกูเว้ย ตอนนี้เขาตื่นกันมาหมดแล้ว คราวหน้านะมึงเอาเหอะงมหอยไปกันแล้วกัน แหมจังไร นึกจะว่าวิเศษขนาดไหน แล้วมึงไม่อยู่ต่อไปแล้วนี่หมายศาลมาแล้ว ศาลอะไรก็ยังใช้ได้แต่ศาลรัฐธรรมนูญพวกเราไม่ยอมใช้เข้าไปเป็นคดีที่นั่น ศาลรัฐธรรมนูญขอพูดหน่อย แก่แล้ว อายุก็ อาจจะมากกว่าโต๊ะก็มี หรือจะน้อยกว่ามันก็60 70ทำไมใช้หัวคิดให้มันเป็นประโยชน์เหมือนคนแก่คนนี้ไม่ได้หรือไง เรียนมาก็สูง แม่ไอ้พวกจังไรได้ปริญญามาเยอะแยะแม่มันหลายใบเก็บไว้ที่ไหนวะแมวมาอวดมาโชว์มั่งแล้วก็เอามาอ่านดูมั่งว่ามึงควรสมควรทำอะไรมั่งที่ใบที่มึงได้มั่งมีปริญญาอะไรมั่งแล้วทำอะไรมั่งให้ประเทศชาติเจริญมึงสู้ป.4 ไม่ได้หรอก แก่แล้วมันก็ต้องมีความคิด ใช้หัวสมองให้มันเป็นประโยชน์ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะโง่ไปหมดทั้งประเทศเปล่า มึงรู้ไหม ตอนเนี้ยเสื้อแดงมันเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแต่ขอให้พวกมึงถอยลงถอยลงไอ้ผ่าเอ้ยยังไม่รู้สึกอีก ไอ้เทพไอ้เทือก ไอ้เทพก็นอกสภา ไอ้มาร์กอยู่ในสภาแม้พวกมึงกวนส้นตีนทั้งสภานอกสภาในเลย ไอ้สภาใน ก็พูดซ้ำๆซากๆพอเขาประท้วง ก็หาว่าเขาโมเมแต่พวกมึงโมเมมึงไม่รู้หรอกมึงพูดนะซ้ำแล้วซ้ำอีกกูฟังแล้วกูยังเบื่อเลยว่ามึงพูดกฎหมายข้อไหนกันวะ เล่นในสภา เราเล่นไป ประชาชนเลือกมาเข้าสภาแล้ว เราเขาใช้ให้เป็นสสเล่นในสภาเพื่ออะไรเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนที่เขาเลือกมันเข้าไปแต่นี่มึงเลือกเข้าไปมึงไปเล่นพวกเงินทั้งนั้น ประชาชนไม่ได้รู้เรื่องเลยมึงเล่นเกินกติกาเว้ย แทนที่สภา ประธานเขาต้องใหญ่ เขายกย่อง ให้เป็นใหญ่สภาพูดอะไรต้องฟัง แต่พอพวกฝ่ายรัฐบาลจะพูดมึงค้าน เวลามึงเป็นรัฐบาลทางนี้เขาก็ไม่ได้ค้านเขาฟังมึงอย่างมีระเบียบมีระบบแต่มึงเข้าไปเป็นค้านเป็นรัฐบาลกูค้านตะบันบี้เลยว่ะ คนอย่างกูโต๊ะ บำรุงพูดอะไรพูดเรื่องจริง มึงตะบันตะบี้เพราะมึงชอบบี้ไง หัดทำไม ยังไม่สายเกินไป เพียงแต่ศาลเขา ร้องออกหมายจับแต่เขาก็ยังไม่ได้จับเขาออกหมายให้มึงรู้สึกตัวกลับตัวกลับใจซะเป็นพลเมืองที่ดีอาจจะหมดวาระนี้มึงอาจจะได้เป็นนายกก็ได้แต่ถ้ามึงทำสันดานอย่างนี้กูจะบอกลูกหลานกูไม่ให้เลือกพวกมึงเลย เลือกไปเอาไปทำอะไร แม่เดี๋ยวเลือกเข้าไปพอมันเป็นนักนายก ประชาชนไปร้องเรียนมันก็เป่านกหวีดให้ แล้วก็มึงจะทำอะไรให้เจริญ ส้นตีน ระบบทักษิณ ก็ไม่เพราะระบบทักษิณแล้วนี่กูบอกเอาละมึงว่าระบบกูกับระบบกับมึงด้วย แต่ระบบทักษิณเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชน เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ เขาทำอะไร30 บาท รักษาทุกโรคยายพูดย้ำหน่อยนะเพราะไม่ย้ำประเดี๋ยวพวกเราเสื้อแดงอาจจะลืมไปเดี๋ยวไปเข้ากับประชาธิปัตย์ไปฟังมันมากๆอาจจะหาว่าพวกมันทำดี รักษาโรค30 บาท ให้เงินในชุมชน ยายเรียกไอ้แบบ นักการเมืองเขาเรียกเป็นเอาภาษาชาวบ้านนะ เขาเอาเงินช่วยทุกจังหวัด แล้วช่วยคนแก่มีอายุ แต่มึงเคยช่วยไหมคนแก่ ฮะ เขาจะช่วยคนที่มึงทำเขาอะ เป็นอัมพาตก็มี ตาบอดก็มี ทำให้เขาเจ็บ เขามีลูกมีผัวมีเมียกันทั้งนั้นมึงทำลายเขามึงเคยให้เงินเขาไหมพอรัฐบาลแจกจ่ายให้ทั้งเสื้อเหลือง ให้ทั้งเสื้อแดงให้ทั้งประชาชนทุกหลากสีที่บาดเจ็บให้เงินมึงก็ขาน นี่เขาเรียกว่าลูกอีช่างค้าน ค้านตะบี้ตะบันเลย และนี่นะ ยายขอให้ทุกคน ขอให้รวมพลังกันให้มาต่อสู้เยอะๆเพราะเรายังไม่ยุติ เพราะไอ้พวกนั้นยังไม่ได้เข้าคุก เข้าเมื่อไหร่ เราค่อยสลายนะขอให้มากันทุกคนอย่าอยู่ข้างหลัง ถ้ามึงไม่เข้าคุกพวกกูเสื้อแดงจะเอาเชือกผูกคอมึงอย่างที่มึงต้องการสวัสดี
ปรบมือดังๆให้กับโต๊ะบำรุงของเราด้วยนะครับ